สตอดอง เราจะมาลวกสตอกันจ้า เขาบอกว่าให้ลวกพอให้สตอสะดุ้งสะดุ้งไม่ต้องลวกนานมาก แล้วจะได้นำไปแกะเม็ดเมล็ดง่ายๆ ต้ม ต้มน้ำให้ร้อนค่ะ แล้วก็เอาสตอมาลวก เราจะเอาไปดอง บีบๆดูนะคะ พอดีได้สตอมา เขาฝากสตอมาให้ ก็ กินไม่รู้จะกินยังไงถึงจะหมดนะคะ ก็ลองเสียดายก็เลยจะดองไว้ด้วยค่ะ อ่า ดองไว้เก็บกินนานๆหน่อย ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปแกะเม็ดกันค่ะ เรามาแกะเม็ดสตอกันจ้ะ เราลวกน้ำร้อน ลวกน้ำร้อนแล้วเราก็จะมาแกะเม็ดสตอจ้า ก็จะแกะออกง่าย พยายามแกะให้มันอยู่ในเยื่อหุ้มนะคะ เวลาเราดองมันจะสวย บอกว่ามันจะสวยค่ะ ถ้ามันไม่ลอก แบบนี้มันจะสวยกว่า แต่ถ้าแบบนี้เราก็จะคัดออกค่ะ หรือว่าจะดองไปด้วยกันเลยก็ได้ แต่ว่ามันจะดูไม่เม็ดไม่ค่อยสวย ถ้าเราลวกน้ำร้อนแล้วมันก็จะลอกปอกง่าย ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ แกะง่ายกว่าที่เราไม่ลวกน้ำร้อน แบบนี้ค่ะ ล้างสตอจ้ะ ล้างเอายางออก ยางสตอออก ล้างสตอ ด้วยน้ำสารส้มค่ะ อันนี้เป็นสารส้ม ล้างจนกว่าจะ จนกว่าจะหมด หมดยาง ไม่ให้มันลื่นจ้ะ นี่จ้ะ เราก็ใช้น้ำสารส้ม ล้าง ล้างจนกว่าจะหมดยางลื่นๆออกจ้ะ ถ้าเราใช้สารส้มมันก็ ไม่ มันก็จะไม่ลื่น ประมาณนี้จ้ะ แล้วเราจะเลือกเอาเมล็ดที่ มีเยื่อหุ้มแบบนี้จะดอง แบบนี้ก็คัดออก ล้างอีกรอบนึงจ้ะ เม็ดสตอเราจะได้ออกมาสวยๆ ใช้ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปเก็บลงในโถไว้ดองกันจ้ะ โอเคค่ะทำการคัดเม็ดออกจ้า เราจะเอาเม็ดแบบนี้ออกจ้ะ เราจะเอาแต่เม็ดที่มันสวยๆที่มันมีเยื่อหุ้มแบบนี้ดอง มันถึงจะดูสวย แต่ถ้าใครจะดองทั้งแบบนี้เลยก็ได้ แต่ว่าเราอยากจะคัดออก ให้สตอดองเราเม็ดสวยๆหน่อยค่ะ พวกนี้เราก็เอาไปกินกับน้ำพริกได้เลย จะใส่น้ำตาลประมาณช้อนชา ใครไม่ชอบน้ำตาลใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าดองใส่ตัดน้ำตาลนิดนึงก็จะดูอร่อยดีค่ะ แล้วเราจะนำไปเรียงใส่โถกันค่ะ นี่จ้า ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำต้มสุกที่เราพักไว้ให้เย็นใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้เต็ม ประมาณนี้ ประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา ก็จะปิดฝาทิ้งไว้ ใส่ตั้งไว้กับอุณหภูมิห้องธรรมดานี้แหละจ้ะ ถ้าดองแบบนี้ก็จะเก็บไว้ได้นานหน่อย เราไม่รีบนะคะ แต่ถ้าใครอยากทานเร็วๆก็ใช้น้ำซาวข้าวดองแทนน้ำเปล่า น้ำต้มสุกนะคะ แต่วันนี้เราไม่รีบจ้า เพราะเรามีสตอสดทานเยอะอยู่ อันนี้ก็เลยลองดองไว้ค่ะ ลองทำทานนะคะ ใครมีสตอเยอะๆก็ลองดองไว้นะคะ ลองดองไว้ทานนานๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งติดตามให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Time will tell. Time will tell me. Time will tell me which way to go.